ค่ะ คุณผู้ชมคะ โซนนี้จะเป็นเรือกระแชงที่ใช้เลื่อนปิดเปิดนะคะลักษณะของเรือก็ท้องจะกลมป่องค่ะประเทศไทยเราเป็นผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่ของโลกนะคะเพราะนั้นเรือใหญ่ๆก็เข้ามาไม่ได้ลึกๆนะคะที่เรียกว่าเรือกลไฟนะคะที่จะขนเอาข้าวไปขายอย่างต่างประเทศก็จะติดสันดอนที่แม่น้ำสันดอนไม่ได้เป็นคำหยาบคายนะคะค่ะก็เลยต้องใช้เรือกระแชงไม่อย่างนั้นนี่คนในคลองก็ไม่มีข้าวที่จะทาน ค่ะ ตัวนี้นะคะ จะเป็น อย่างอันนี้เราเรียกว่ากระด้งค่ะ จะ ดูชัดๆนะคะคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าเคยใช้จริงนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามียางของหมากค่ะ นะคะอันนี้ก็เป็นตะแกรงกับกระด้งนะคะก็จะมีเปรียบเทียบกันคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าอย่างกระด้งนี่ก็จะถี่นะคะไว้สำหรับเพื่อที่จะหมากเยอะนะคะคุณผู้ชมก็หั่นหมากเป็นเหมือนกับวิธีถนอมอาหารนะคะถนอมเอาหมากไว้เพื่อที่จะไปกินในยามที่หมากไม่มีนะคะนั่นเองแล้วก็นี่จะเป็น อุปกรณ์นะคะเวลาที่จะไป นอกบ้านนะคะก็เป็นตะกร้าหมากค่ะ นะคะ เช่นหมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตะบันค่ะชื่อเขาอาจจะไม่พอนะคะคุณผู้ชมค่ะก็คือครกตำหมากนะคะ ตอนบุกี้เป็นเด็กบุกี้ก็ยังได้ตำให้คุณชวดเคี้ยวอยู่เลยนะคะก็อยู่กับผู้ใหญ่นะคะเพราะนั้นก็เคยได้หยิบจับของพวกนี้มานะคะก็คือตำนะคะแล้วก็ใช้อันนี้ค่ะนะคะเขาก็จะออกมานะคะ มาเป็นคำๆค่ะนะคะแล้วใส่ลงไปนะคะทำด้วยทองเหลืองค่ะเคยใช้จริงนะคะมีผู้มอบมาให้นะคะเต้าปูนค่ะคุณผู้ชมค่ะ เต้าปูนนะคะ เวลานานจะบ่งบอกถึงว่าเขาก็จะเกาะขึ้นมาเรื่อยๆนะคะก็อันเนี้ยนานเป็นโอ้โห หลายปีเลยค่ะไห นี้เราเรียกว่าไหหูค่ะนะคะ ค่ะคุณผู้ชมคะ ปุกกี้ก็จะให้คุณผู้ชมได้มาดูในตู้ที่จัดแสดงอุปกรณ์นะคะจริงๆแล้วถ้าย้อนกลับไปในอดีตนะคะสมัยโบราณเนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะเราก็ยังคงพึ่งพาอยู่กับธรรมชาตินะคะอันนี้เป็นภาชนะที่ใส่ข้าวนะคะที่เราเรียกว่ากระบุงใส่ข้าวแต่ถ้าถามว่าจริงๆแล้วนะคะสมัยก่อนจะใส่อะไรก็ต้องใส่อันนี้ค่ะก็เหมือนกับว่าเป็นภาชนะซึ่งเมื่อก่อนไม่มีพลาสติกนะคะถุงก็ไม่มีแล้วก็ที่เราเรียกว่ากล่องพลาสติกก็ไม่มีนะคะสมเด็จพุทธาจารย์โตนะคะท่านก็ใส่ในกระบุงนี้นะคะชื่อว่าบุงซัดนะคะแล้วก็เอาเข้าไปเก็บในกรุทีนี้พอเวลาผ่านไปนานๆนะคะคุณผู้ชมกรุแตกเราก็จะ กระบุงอันนี้นะคะก็ย่อยสลายไปตามกาลเวลาเพราะอะไรเพราะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะแต่สิ่งที่เรายังเห็นอยู่ก็คือมวลสารที่ท่านได้สร้างไว้นั่นเองค่ะนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นกระบุงปากบานค่ะนะคะ คุณผู้ชมก็คงจะ เคยอันนี้เป็นของที่ว่าเราจำลองให้เห็นนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าถามว่าของที่เคยใช้จริงในอดีตเนี่ยก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นก็จะย่อยสลายไปแล้วนะคะอันนี้ไม่ว่าจะใส่ข้าวหรือว่าจะใส่ขน สิ่งของต่างๆได้หมดเลยค่ะเช่นมะพร้าวนะคะถ้าสมมติว่าทำมะพร้าวเนี่ยเขาก็จะใส่มะพร้าวแล้วก็ใส่แบกไปอะค่ะข้าวของพวกนี้ก็ยังเป็นครกนะคะเป็นไห นะคะ คุกกี้ก็อยู่ตรงด้านแผนที่นะคะที่จะจัดแสดงให้คุณผู้ชมได้เห็นฝั่ง ราชบุรณะของเราเนี่ยนะคะก็มีแม่น้ำเจ้าพระยากั้นกลางส่วนอันนี้ก็จะเป็นยานาวานะคะคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะคะที่เป็นสีเหลืองๆเนี่ยนะคะเป็นโรงสีข้าวไทยนอกจากโรงสีแล้วเรายังมีโรงฝิ่นด้วยค่ะ ตู้นี้นะคะ เราจะจัดแสดงข้าวของเครื่องใช้นะคะที่ เนี่ยอย่างอันเนี้ยนะคะก็เป็นเราเรียกว่าหมอนที่ใช้หนุนนอนเวลาสูบฝิ่นค่ะก็มีผู้ใจบุญบริจาคมานะคะหรือแม้กระทั่งนะคะอันนี้ เรียกว่าถ้ำชาหรือว่าที่เก็บใบชานั่นเองค่ะ แก้วเครื่องแก้วโบราณค่ะคุณผู้ชมสวยงามมากนะคะคุณผู้ชมคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งซึ่งหายากมากเลยค่ะนับวันนี้หาไม่มีแล้วนะคะเรียกว่าหวดค่ะนะคะ งงใช่ไหมคะอันนี้เคยใช้จริงนะคะจะสังเกตจากคราบของเขม่านะคะว่าสมัยก่อนนี่เกือบ100 ปีแล้วนะคะใช้ฟืนค่ะคุณผู้ชมนะคะเป็น ภูมิปัญญาอย่างหนึ่งนะคะว่าสมัยก่อนเนี้ยก็ยังไม่มีอลูมิเนียมเลยค่ะอันนี้ก็เป็นหม้อดินเนี่ยค่ะตู้นี้นะคะก็จะเป็น การจัดแสดงนะคะในส่วนของข้าวของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันนะคะในบ้านของเรานะคะคุ้นไหมคะอันนี้เป็นเตารีดโบราณค่ะนะคะก็วิธีใช้ก็ใช้รีดอย่างเงี้ยค่ะแล้วต้องรีบด้วยนะคะ เพราะอะไรเพราะว่าเวลารีดแล้วเนี่ยคือถ่านเขาก็จะไหม้ไปเรื่อยๆนะคะมันก็เราต้องรีบอะค่ะเพื่อที่ความร้อนเนี่ยเราต้องทำเวลาค่ะคุณผู้ชมค่ะถัดมานะคะถัดมาอีกอันนึงอยากจะนำเรียนอันนี้นะคะตะเกียงอันนี้ใช้แก๊สก้อนค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะเป็นทองเหลืองนะคะเมื่อก่อนไม่มีไฟฟ้าค่ะเราต้องใช้ แก๊สที่ใช้บ่มผลไม้นะคะใส่ลงไปนะคะแล้วก็อันนี้นะคะอันนี้ก็ใส่น้ำนะคะแล้วปิดฝานะคะตัวนี้นะคะก็จะเป็นไส้ของเขาจะขึ้นมานะคะเราจะเอาความสูงยังไงเราก็ปรับเอาระดับตรงนี้นะคะแล้วก็มีที่เกี่ยวให้ด้วยนะคะที่เกี่ยวนี่ก็คือว่าจะเกี่ยวเวลาที่ คนที่สมัยก่อนเนี่ยเขาจะไปหากบหาเขียดหาปลากันนะคะเขาก็จะจับจากตรงนี้ค่ะย้อนกลับไปนี่เราไม่มีไฟฉายนะคะคุณผู้ชมอันนี้นะคะชื่อของเขาคือ ดาบทหารญี่ปุ่นนะคะสมัยสงครามโลกอันนี้มีคุณชวดท่านหนึ่ง ด้ามนี้ไม่มีเรื่องเล่านะคะพวกกี้ขออนุญาตเล่า เขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะด้ามเนี่ยก็คงจะลูกๆหลานๆคงจะไปทำเสริมเข้าไปเพราะฉะนั้นด้ามนี่ก็จะเป็นอันใหม่แต่เนื้อของดาบเนี่ยนะคะเป็น เหล็กของทหารดาบของทหารญี่ปุ่นจริงๆเลยสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเขาทำหล่นเอาไว้ในสวนแล้วคุณชวดเก็บเอาไว้นะคะก็บอกว่าเหล็กของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะตีแล้วเขาก็พับแบบตั้งนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะหนาเป็นพิเศษนะคะดูนะคะอายุโอ้โห นะคะยังสมบูรณ์อยู่เลยนะคะ อันนี้ถือเป็นสิ่งที่เด็ดสุด นะคะสวยงามมากนะคะเป็นกระบี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ปอกทำด้วยหนังงูนะคะอันนี้ถือว่าเป็นพิเศษที่จะโชว์ให้กับคุณผู้ชมได้ชมนะคะ เนื้อของกระบี่ยังงามมากเลยค่ะ นะคะสวยสดงดงาม นะคะดูแล้วเหมือน ยังไงคะ สวยไหมคะคุณผู้ชมคะ เราก็มาอยู่หน้าเครื่องที่เรียกว่า cash register นะคะก็คือเวลาที่คุณผู้ชมจะไปเสีย ภาษีนะคะเรียกว่าค่าธรรมเนียมนะคะก็ทางเครื่องนี้นะคะเป็นเครื่องที่เคยใช้จริงนะคะมอบมาให้เป็นสมบัติของพิพิธภัณฑ์ค่ะคุณผู้ชมค่ะถัดมา ปัจจุบันก็หายากแล้วนะคะพิมพ์ดีดนะคะเพราะเดี๋ยวนี้เรายุคสมัยเปลี่ยนไปแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะก็จะเป็น คอมพิวเตอร์ค่ะ ตู้นี้นะคะโทรศัพท์นะคะ โทรศัพท์ วิทยุนะคะ วิทยุที่เป็นคาสเซ็ตนะคะเล่นคาสเซ็ตปัจจุบันก็ หายากแล้วนะคะหลายท่านนะคะคุณย่าคุณยายก็น่าจะนึกออกนะคะเน็ตคุมผมค่ะคุณผู้ชมค่ะด้านนี้นะคะก็คือเราเรียกว่าอุปกรณ์ทำกินอย่างหม้อกาแฟโบราณนี่โบราณจริงๆเลยนะคะเพราะอันนี้ เป็นทองเหลืองค่ะอันนี้ก็เป็นที่กดขนมจีนค่ะ นะคะบางแห่งบางที่นะคะก็จะเรียกว่าอีโรยก็ได้นะคะ ค่ะก็ เนี่ยค่ะเคยใช้ทำขนมจีนมาก่อนเนี่ยเขากดลงไปนะคะด้านนี้นะคะก็จะเป็นการจำลองเขาเรียกว่าหน้าบันของอุโบสถวัดประเสริฐสุทธาวาสนะคะมาให้กับ ท่านผู้ชมที่เข้ามาในพิพิธภัณฑ์นะคะก็ มุมนี้ถือว่าเป็นมุมสำคัญค่ะคุณผู้ชมเพราะอะไรเพราะเรามีชิ้นส่วนนะคะที่กรมศิลปากรนะคะมาบูรณะนะคะแล้ว ของเก่าเนี่ยของที่มีแต่เดิมตั้งแต่สมัย ล้นเกล้ารัชกาลที่3เนี่ยนะคะเราไม่ได้เอาไปทิ้งไหนเลยค่ะเรามาจัดแสดงนะคะคุณผู้ชมให้คุณผู้ชม ได้ชมนะคะอันนี้ถือเป็นทิปพิเศษนะคะก็คือ ลวดลายปูนปั้นนะคะที่มีส่วนผสมของปูนโบราณค่ะ คุณผู้ชมคะ ตู้นี้นะคะก็จะจัดแสดงเป็นโบราณวัตถุค่ะนะคะเป็นพระพุทธรูปปางต่างๆนะคะซึ่งเราได้ย้ายมาจากพระวิหารของวัดประเสริฐสุทธาวาสเนี่ยอย่างปางนี้นะคะโอ้หายากมากเลยค่ะกว่าที่พระพุทธเจ้าของเราท่านจะนะคะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เป็นปางหนึ่งซึ่งเรียกว่าบำเพ็ญทุกขกิริยาค่ะนะคะส่วนนี่เป็นสิ่งที่น่าชื่นใจมากเลยนะคะพระพุทธรูปทรงเครื่องจีวรลายดอกพิกุลค่ะทุกอย่างมีเรื่องเล่าของคุณผู้ชม เวลาที่เราจะไปทำสังฆทานนะคะก็จะมีทำเป็นพระ เดี๋ยวนี้ยุคสมัยเปลี่ยนไปแล้วก็เป็นเรซินเป็นพลาสติกนะคะพระเงินพระทองแต่นี้เป็นต้นแบบเลยค่ะ ชื่อว่าพระพุทธรูปทรงเครื่องจีวรลายดอกพิกุลค่ะ โอ้เป็นตั้งแต่ต้นรัตนโกสินทร์เลยนะคะก็เวลาที่เราจะทำสังฆทานเราก็จะ ใช้เนี่ยทำบุญด้วยพระพวกนี้นะคะใส่ลงไปด้วยนะคะค่ะอย่างอันนี้นะคะก็ได้รับมอบมาค่ะ เป็นพระพุทธรูปสมัยเชียงรุ้งนะคะค่ะ เราก็มาถึงตู้ที่จัดแสดงนะคะก็เป็น ฉัตรค่ะ นะคะ ฉัตรนี้ย้ายมาจาก คือหลังจากที่ได้บูรณะ เปลี่ยนใหม่ไปแล้วนะคะ ฉัตรของเก่าของเดิมเนี่ยเราก็เอามาจัดแสดงให้ได้ชมเพราะว่าปัจจุบันหาที่เป็นแบบนี้หายากเต็มทีเลยค่ะหาไม่มีแล้วนะคะอย่างตัวประดับกระจกเนี่ยกระจกอันนี้เป็นกระจกเกียบค่ะบางมากเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะค่ะถัดมานะคะเดี๋ยวก็จะพาคุณผู้ชมมา พบกับแผ่นไม้ยึดรับเสานะคะคือชิ้นส่วนพวกนี้เราก็หลังจากที่กรมศิลปากรนะคะได้บูรณะทำการบูรณะซ่อมแซมไปแล้วเนี่ยเราก็ยังเอามาให้ คุณผู้ชมได้ชมนะคะว่า ภูมิปัญญาของคนรุ่นก่อนเนี่ยเขาคิดยังไงนะคะ เขาถึงได้ทำ ประกอบขึ้นมาเป็นโครงสร้างของโบสถ์นะคะโดยที่ไม่มีตะปูหรือว่าสกรูน็อตสักตัวเลยค่ะคุณผู้ชม
และนี่ก็คือเรื่องราวของพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นนะครับในกรุงเทพมหานคร และแน่นอนครับว่านี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเพราะว่าจริง ๆ แล้วในกรุงเทพมหานครเนี่ยมีพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นทั้งหมดตั้ง 27 แห่งนะครับซึ่งแต่ละที่ก็จะมีความน่าสนใจแตกต่างกันไปด้วย ซึ่งใครที่สนใจลองไปศึกษาหาความรู้ดูได้นะครับหรือนอกเหนือไปจากนั้นก็คือติดตามรายการของเรานั่นเองครับและวันนี้ครับรายการของเราหมดช่วงเวลาของเราแล้วนะครับกลับมาติดตามชมกันได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน และอย่าลืมครับช่องของเราเมืองหลวงของเรา ทุกเรื่องราวของกรุงเทพมหานครเกิดขึ้นที่นี่ MetroTV โทรทัศน์มหานคร PSI 221 สวัสดีครับ
ตามรอยวิถีกรุง